สนับสนุนรายการโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย โครงการบ้านอาภาสิริ บ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม อาคารพาณิชย์ โครงการคุณภาพเพื่อสังคมคุณภาพ ที่อยู่อาศัยในสไตล์ที่เป็นคุณลอยชาเล่อาหารพร้อมห้องพัก ลอยการ์เด้นแมนชั่น ความสุขที่คุณสัมผัสได้ สุภัคพรเจมส์ ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องประดับเพชร ตัวเรือนทองคำ ห้างโรบินสันโอเชียน นครศรีธรรมราช โดยคุณอภิสมัยจิตคำหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเช้านี้ที่เมืองนครค่ะ วันนี้เช้าวันพุธที่ 15 ตุลาคม 2557 ค่ะ เรื่องราวข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ติดตามกันได้เป็นประจำทุกวันค่ะ ตี 8 จนถึงตี 8 ครึ่งนะคะ วันนี้หัวเช้าเลยนะคะก็ฝนฟ้าอากาศก็ตกโปรยปลายลงมาค่ะ ก็มีการเตือนค่ะในส่วนของ 14 จังหวัดภาคใต้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกของเรานะคะ นครศรีธรรมราช ชุมพร สุราษฎร์ธานี สงขลา ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ชาวประมง พี่น้องประชาประมงที่จะต้องออกเรือนะคะ ก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าคลื่นนี่สูงกว่า 2 เมตรเลยทีเดียว แล้วก็ต้องติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดค่ะ ส่วนพี่น้องในเขตพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ ที่รับเชิงเขาใกล้กับพื้นที่แม่น้ำลำคลอง ตรงนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้นะคะ แล้วก็พี่น้องก็ต้องติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดเหมือนกันในพื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ ในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็มีการเตรียมความพร้อมแล้วก็เตือนพี่น้องประชาชนกันมาแล้วนะคะ ความไม่ประมาทก็ถือว่าต้องเตรียมกันไว้นะคะ อย่าประมาทเพราะถ้าประมาทแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา ความสูญเสียก็จะตามมาด้วยนะคะ แล้วก็การใช้รถใช้ถนนค่ะ อันนี้ก็ต้อง ฝากกันไว้ด้วยค่ะว่าต้องมีน้ำใจ มีน้ำจิตน้ำใจ บางทีเราอาจจะรีบในช่วงหัวเช้าๆไปทำงานหรือว่าหลังเลิกงานรถราอาจจะติดกันสักนิดนึง พี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนก็ต้องมีน้ำใจแล้วก็ระมัดระวังกันด้วย ถนนลื่น ต้องมั่นตรวจเช็คนะคะ อุปกรณ์รถอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขกันได้ แต่ถ้าเรามีการเตรียมความพร้อมค่ะ เหตุการณ์เหล่านั้นก็สามารถป้องกันได้แล้วก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะ มาดูข่าวๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ วันนี้กิ๊บพาไปที่อำเภอทุ่งสงค่ะ กับเรื่องราวดีๆนะคะ ที่ทางอำเภอทุ่งสงค่ะ โดยนายอำเภอทุ่งสงได้รวมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนนะคะนำประชาชนประสบนิกรทุกหมู่เหล่าค่ะทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์ค่ะ เจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ขอให้พระองค์เนี่ยทรงหายจากพระอาการประชวรค่ะ นายถาวรวัดคงแก้วค่ะนายอำเภอทุ่งสงเป็นประธานพิธีเจริญพระพุทธมนต์และก็เจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ศาลาการประเรียนนะคะวัดเข้าปรีดีอำเภอทุ่งสงค่ะโดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนประชาชนรวมใจกันสวมเสื้อสีขาวหรือสีนวลนะคะรวมลงนามถวายพระพรแล้วก็เข้ารวมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงมีต่อประสบนิกรตลอดมาพร้อมขอให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็วทรงมีพระนามัยสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไปนะคะในส่วนของพี่น้องประสบนิกรในทุกพื้นที่นะคะก็สามารถที่จะรวมกัน ลงนามถวายพระพรที่บริเวณอำเภอหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือถ้าในเมืองก็ที่บริเวณห้องโถงศาลากลางจังหวัด Nakhonsithammarat ก็ทางจังหวัดเขาก็จัดเตรียมสถานที่สำหรับลงนามถวายพระพรให้พระองค์ท่านเนี่ยทรงหายจากพระอาการประชวรนะคะนี่ก็เป็นหนึ่งกิจกรรมสำคัญที่ประสบนิกรชาวจังหวัด Nakhonsithammarat ได้พร้อมใจกัน ทำเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะยังคงอยู่กันที่อำเภอทุ่งสงค่ะก็ได้มีการเรียกประชุมนะคะคณะกรรมการแก้ไขปัญหาจราจรเมืองทุ่งสงแบบบูรณาการเน้นแก้ปัญหาจุดวิกฤตมากเป็นอันดับแรกค่ะก็เรื่องปัญหา จราจรก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะเมื่อที่เก็บเกินไปตั้งแต่แรกในช่วงฤดูฝนฤดูการแบบนี้การใช้รถใช้ถนนถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะคะนี่ทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองทุ่งสงค่ะเขาก็ได้รวมกับนายทรงชัยวัชระดำรงนะคะนายกเทศมนตรีเมืองทุ่งสงก็ได้รับมอบหมายจากทางนายอำเภอทุ่งสงได้รวมกันเป็นประธานประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาจราจรเมืองทุ่งสงแบบบูรณาการก็ประชุมกันที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองทุ่งสงค่ะก็มีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนรัฐวิสาหกิจรวมถึงผู้นำชุมชนเข้าร่วมประชุมค่ะก็มีการรับฟัง ข้อสรุปปัญหาการจราจรในเขตชุมชนพื้นที่อำเภอทุ่งสงที่มีการแบ่งพื้นที่ออกเป็น7โซนค่ะเน้นแก้ปัญหาในจุดวิกฤตมาเป็นอันดับแรกเพื่อข้อมติจากที่ประชุมสำหรับในเขตเทศบาลเมืองทุ่งสงค่ะจะมีการปรับเปลี่ยนการเดินรถแบบทางเดียวหรือว่าวันเวในถนนเวชพฤกษ์พิทักษ์นะคะแล้วก็ถนนประสานมิตรอยู่ในระหว่างการเสนอเรื่องให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด Nakhonsithammarat ได้พิจารณาแล้วก็มีการเสนอให้มีการปรับปรุงสัญญาณไฟจราจรให้มีความชัดเจนปรับปรุงถนนในบางสายที่มีการชำรุดครุขระนะคะให้เรียบร้อยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ขอให้ปรับปรุงไฟส่องสว่างถนนในถนนบางจุดค่ะประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนและก็ประชาชนเนี่ยข้ามถนนบนเส้นทางม้าลายแล้วก็ใช้สะพานลอยแทนการเดินข้ามถนน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณหน้าโรงเรียนนะคะก็รณรงค์ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ร่วมกันมีจิตสำนึกในการใช้รถใช้ถนนปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดสำหรับรถที่ห้ามจอดนะคะในที่ห้ามจอดก็ต้องดูสัญญาณกันด้วยนะคะแล้วก็งานจราจรเนี่ยของสถานีตำรวจภูธรทุ่งสงก็จะนำมาตรการล็อกล้อมาใช้กับรถที่ฝ่าฝืนในเบื้องต้นค่ะจะเน้นเรื่องการตักเตือนเป็นหลักก่อนแล้วก็ในส่วนของแขวงการทาง Nakhonsithammarat ที่2เจ้าหน้าที่ก็มีการชี้แจงว่าจะรื้อถอนนะคะจุดกลับรถหรือจุดยูเทิร์นเถื่อนให้หมดไปจากพื้นที่ภายในวันที่ 15 ตุลาคมนี้ค่ะนี่ก็ทางอำเภอทุ่งสงก็เป็นอีกหนึ่งอำเภอนะคะก็อาจจะรองจากอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชของเราที่มีประชาชนนะคะแล้วก็มีการ สัญจรไปมาเยอะเพราะว่าเป็นถนนสายหลักนะคะที่จะลงใต้แล้วก็ขึ้นกรุงเทพมหานครตรงนี้เขาก็มีการปรับเปลี่ยนบูรณาการงานด้านการจราจรกันแบบบูรณาการเต็มรูปแบบนะคะก็เพื่อที่จะรวมกันป้องกันแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนค่ะไปดูกันที่งานของหอการค้ากันบ้างแหละแต่ว่านะคะก็มีการรวมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาโลจิสติกส์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะก็จะสัมมนานะคะรู้เข้ารู้เราธุรกิจติดปีกสู่การค้าจีนค่ะเตรียมความพร้อมรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วก็ขยายตัวนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่อง ที่สำคัญเหมือนกันสำหรับหอการค้าจังหวัดนครศรีธรรมราชที่จะต้องเร่งให้ความรู้กับผู้ประกอบการนะคะมาดูถึงผลดีผลเสียของการเข้าสู่ AEC หรือว่าในการขยายตัวเข้าสู่ประเทศอีกหลายๆประเทศนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจที่มีการค้ากับประเทศของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะนางสาววารินชินวงศ์ค่ะประธานหอการค้าจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ได้เป็นประธานเปิดสัมมนานะคะวิชาการเรื่องรู้เข้ารู้เราธุรกิจติดปีกสู่การค้าจีนค่ะก็จัดขึ้นกันที่ห้องประชุมโรงแรมทวินโลตัสจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะสำหรับการประชุมในครั้งนี้ค่ะหอการค้าจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้รวมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาโลจิสติกส์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย กำหนดจัดขึ้นค่ะก็เพื่อที่จะรวมกันให้ความรู้นะคะแก่ผู้ประกอบการให้ผู้ประกอบการเนี่ยมีองค์ความรู้และก็แนวทางในการพัฒนาปรับตัวและก็ขยายตลาดกับประเทศสมาชิกอาเซียนและก็จีนนะคะรวมถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะภายหลังจากการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วก็การเปิดเสรีทางการค้ากับจีน ทั้งนี้ค่ะประเทศไทยแล้วก็สมาชิกอาเซียนเนี่ยรวม10ประเทศมีข้อตกลงรวมกันนะคะเพื่อที่จะขจัดข้อจำกัดค่ะด้านขอบเขตทางภูมิภาคระหว่างกันในอาเซียนเพื่อให้ สมาชิกอาเซียนเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายสินค้าบริการการลงทุนแรงงานที่มีทักษะแล้วก็เงินทุนได้อย่างเสรีซึ่งจะทำให้การ ขอบเขตการค้าการลงทุนเนี่ยมีการขยายตัวสู่ประชาคมนะคะซึ่งมีประชากรมากกว่า600ล้านคนทุกประเทศในประชาคมต่างมีโอกาสขยายตัวทางเศรษฐกิจและธุรกิจการค้าอย่างมหาศาลมีโอกาสเลือกใช้ทรัพยากรทางวัตถุดิบแรงงานในประเทศสมาชิกได้อย่างคุ้มค่าซึ่งจะส่งผลให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยสามารถแข่งขันกันได้แล้วก็สามารถสร้างอำนาจในการเจรจาต่อรองของอาเซียนในเวทีโลกด้านการค้าเสรีกับจีนและกับอาเซียนค่ะก็จะเห็นได้ว่ามีศักยภาพที่จะเป็นกลุ่มเศรษฐกิจที่ทรงพลังอำนาจนะคะ ก็มาจากการดูจาก GDP แล้วก็พี่น้องประชากรประชาชนนะคะทางนี้ค่ะท่าทีของกลุ่มอาเซียนเนี่ยยังมีลักษณะไม่ชัดเจนนะคะเพราะด้านหนึ่งจีนกำลังกลายเป็นประเทศมหาอำนาจทางอุตสาหกรรมของเอเชียนะคะแล้วก็สามารถผลิต สินค้าอุปโภคบริโภคได้ในแบบเรียกว่าราคาถูกแทบทุกชนิดนะคะอีกทั้งยังมีคุณภาพสูงขึ้นเรื่อยๆทั้งนี้ค่ะจึงมีความจำเป็นค่ะที่ผู้ประกอบการนะคะจะต้องมีความรู้มีแนวทางในการพัฒนาปรับตัวแล้วก็ขยายตลาดกับประเทศสมาชิกอาเซียนแล้วก็จีนรวมถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะคะแล้วก็การเปิดการค้าเสรีกับจีนจริงๆแล้วเลือเสือนะคะวัน Nakhonsithammarat ของเราเนี่ย ผู้ประกอบการกว่า50เลยทีเดียวนะคะ 10% ที่มีการรวมทุนหรือว่าส่งออกหรือว่ามีการค้าเนี่ยกับจีนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแต่ว่านี่พอเข้าไปทำข้าวก็มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ประกอบการไล่ๆทันนะคะที่จริงๆแล้วเขาก็มีการ ซื้อขายกันนะคะแลกเปลี่ยนแล้วก็มีการสัมพันธ์ดีๆในเรื่องของการค้ากับประเทศจีนแล้วก็ล่าสุดเนี่ยประเทศจีนเองก็เตรียมที่จะมาลงทุนในจังหวัด Nakhonsithammarat ไม่ใช่ประเทศไทยแล้วนะคะเป็นจังหวัด Nakhonsithammarat ของเราค่ะนี่ก็หอการค้าก็มีการเตรียมความพร้อมให้กับผู้ประกอบการในเรื่องของความรู้องค์ความรู้การพัฒนาสินค้าอุปโภคบริโภคให้เทียบเท้าแล้วก็ให้เหนือกว่าที่ ประเทศอื่นๆที่เตรียมกันไว้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ มีสกู๊ปพิเศษนะคะไผ่กิมซุงเรื่องอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสินค้าของจังหวัด Nakhonsithammarat ของเรานะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะก็จะสัปดาห์พันธกิจสัมพันธ์มหาวิทยาลัยกับภาคการผลิตและก็อุตสาหกรรมนะคะรวมไปถึงข้าวอื่นๆอีกหลายข้าวด้วยกันค่ะพักตรงนี้กันสักเดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
เปลี่ยนผ่านระบบทีวีไทย ก้าวข้ามสู่ดิจิทัลทีวี ด้วยจำนวนช่องที่มากขึ้นกว่าเดิม เพิ่มอรรถรสในการรับชมภาพและเสียงที่มีคุณภาพดีกว่า ทุกครัวเรือนที่มีโทรทัศน์อยู่เดิม สามารถรับชมดิจิทัลทีวีได้ทั้งหมด เพียงมีกล่องรับสัญญาณที่เรียกสั้นๆว่ากล่องทีวีดิจิทัลหรือ Set Top Box วิธีติดตั้งสามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวท่านเอง โดยเสียบสายรับสัญญาณที่มาจากสายอากาศเข้ากับ Set Top Box แล้วนำสาย AV หรือสาย HDMI เสียบเชื่อมต่อระหว่างทีวีกับ Set Top Box จากนั้นกดค้นหาช่องรายการ เท่านี้ท่านก็จะสามารถรับชมทีวีดิจิทัลได้ทันที การออกอากาศทีวีดิจิทัลของไทยนั้น เป็นการออกอากาศบนมาตรฐานทีวีดิจิทัลแบบ DVB-T2 ดังนั้นควรสังเกตอุปกรณ์ที่ซื้อด้วยว่ารองรับหรือไม่ หรือสังเกตสัญลักษณ์ของกสทช.อันเป็นการแสดงการรับรองว่าสามารถใช้รับชมทีวีดิจิทัลได้ ดิจิทัลทีวี อีกก้าวหนึ่งของความคมชัดทั่วไทย ก้าวไปพร้อมกับประชาคมอาเซียน
อีโบลาไม่ติดทางการหายใจ กินอาหาร น้ำดื่ม น้ำใช้ แต่ติดจากการสัมผัสทางสารคัดหลั่ง เช่น น้ำเลือด น้ำเหลือง น้ำมูก น้ำลายของผู้ป่วยอีโบลาที่มีอาการเท่านั้น ที่สำคัญอีโบลายังมาไม่ถึงประเทศไทย กระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินมาตรการป้องกันอย่างเต็มที่ หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422
ค่ะช่วงที่ซ่องห้องรายการเช้านี้ที่เมืองนครนะคะ ติดตามกันต่อสำหรับข่าวในพื้นที่จังหวัด Nakhonsithammarat ต้อนรับพี่บ้าวด้วยนะคะ ก็ว่าเช้าๆไป
ครับ
ทำภารกิจมาสืบหาข้อมูลข่าวสารใช่ไหมคะ
ครับโอชาฝนตกหนักนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าถนนหนทางนางบางทีนะครับน้ำมีน้ำค้างอยู่บนถนนนะครับขับมาเร็วๆนี่อาจจะแฉลบเลยครับเกิดอุบัติเหตุได้น่ากลัวมากเดี๋ยวพอถนนไส้นาพลูเบญจมาเนี่ยน้ำค้างตลอดแนวเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เหมือนที่เตือนไปตั้งแต่แรกนะคะต้องระมัดระวังค่ะพี่บ้าวช่วงนี้ก็ฝนฟ้าอากาศตกลงมาพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยตรงนี้ก็ต้องเตรียมความพร้อมถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นที่ลุ่มเนี่ยต้องขนย้ายข้าวของนิดนึงเพราะบางทีน้ำท่วมค่ำน้ำอาจจะระบายได้ยากนะคะแต่ว่าบนถนนก็เหมือนกันคือจริงๆแล้วเขาก็มีแผนบูรณาการที่จะปรับปรุงถนนหนทางแต่ว่าอาจจะไม่ได้ครบทุกสายในแต่ละปีงบประมาณพอเป็นลุ่มเป็นบ่อตรงนี้พอมันถ้ารถเก๋งเนี่ยจะดูได้ง่ายเลยนะคะพอลงปุ๊บเนี่ยก็จะแฉลบทันทีค่ะ
ครับ อือฮึ ครับ ใช่ อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ <laughs> ใช่ มันจะสลับทันทีนะครับพอรถบ้านเราเดี๋ยวนี้ใช้รถขนาดเล็กนะครับเรียกว่ารถประหยัดน้ำมัน <laughs> นะครับรถเล็กมันก็มีน้ำหนักเบาน้ำหนักเบาช่วยอย่างว่าที่มัน เกาะถนนนะครับตรงนี้ก็น้อยลงนะครับโอกาสเสี่ยงก็มากนั่นต้องระมัดระวังนะครับทางที่ดีก็คืออย่าขับไปเร็วนะครับเดี๋ยวพอเวลาเอ็นที่มีน้ำเนี่ยก็พยายามชะลออย่าไปแตะเบรกกลางน้ำเด็ดขาดนะครับเพราะรถจะมุ่นหรือว่ามันจะปลิวได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะมาดูคร่าวๆกันต่อนะคะก็มีไปดูกันที่ไผ่กิมซุงเลื้องค่ะก็มีสรรพคุณหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะก็บอกว่าเป็นไม้เนื้อแน่นหนา
ครับ
หน่อไผ่เนี่ยรสชาติไม่ขมสามารถรับประทานสดได้นะคะปรุงอาหารก็ได้โดยไม่ต้อง
อือฮึ
ต้มน้ำทิ้งนะคะปกติถ้าเราจะทำเกี่ยวกับหน่อตงหน่อไม้เนี่ย
ครับ หน่อตรงหน่อไม้
จะต้องเอามาต้มน้ำก่อนแล้วถึงจะเอามาปรุงอาหารแต่อันนี้ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวไปชมจากน้องเพลงชนทิชาปานแก้วค่ะที่อำเภอชะอวดค่ะ
ครับ
นี่เพลงพาคุณผู้ชมมาอยู่ท่ามกลางสวนไผ่ค่ะวันนี้เป็นสวนไผ่ในพื้นที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะสวนของคุณลุงพงษ์นะคะคุณลุงสมพงษ์วงพลายสวัสดีค่ะ
จ้า
ลุงพงษ์สวนของลุงพงษ์เป็นสวนไผ่ ที่ลุงพงษ์บอกว่าแตกต่างจากไผ่ชนิดอื่นๆด้วยเป็นไผ่พันธุ์อะไรคะลุงพงษ์
กิมชุงเหลืองตัวนี้กิมชุงเหลือง
กิมซุงเหลืองเขามีความพิเศษมีความแตกต่างจากไผ่ทั่วไปอย่างอื่นยังไงอะคะ
มันมีความพิเศษแตกต่างกับ ไผ่ทั่วไปก็คือว่า เนื้อของมันอ่ะมันแน่น
เนื้อแน่น
เนื้อแน่นเนื้อหนารสชาติหวาน
รสชาติอร่อย พูดถึงหน่อไผ่นะที่รสชาติหวาน
แล้วก็ หน่อไผ่ หวาน
ค่ะ
หน่อรสชาติหวาน
ค่ะ
กินไม่ต้องต้มก็ได้กินดิบๆก็ได้แต่ว่า คนใต้เราก็ไม่ชอบบริโภคไม่บริโภคสดกัน
ไม่นิยมกินบริโภคสดกัน ในมือของลุงพงษ์กับในมือของเพลงนี่ก็คือในส่วนของหน่อไผ่
หน่อไผ่หน่อเล็กมันนะหน่อเล็กที่สุดแล้วก็ชอบนะ
หน่อเล็กนะที่เป็นหน่อเล็กแล้ว นะคะ
ชอบ
หน่อตัวนี้เนี่ยรสชาติหวานไม่เหมือนกับไผ่ทั่วไปที่บอกว่าเวลากินสดไม่ได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือเวลาเราปรุงอาหารเนี่ยต้องต้มน้ำทิ้งด้วยแต่ตัวนี้ไม่ต้อง
หวาน ไม่เหมือน ต้องต้มน้ำทิ้ง ไม่ต้อง
กินสดให้ดูหน่อยได้ไหม
กินสดได้
กินได้ใช่ไหมคะ
ลองกินดูเนี่ยลุงจะแก้ดูฮะ
ชิมด้วย
อร่อยดีหวานดี
เขาไม่ค่อยขมนะ
มันมีออกรสไผ่ไอ้รสไผ่มันไม่ทิ้งอ่ะ
ค่ะ
ไผ่ก็มีรสไผ่อะไรก็มีรสชาติอะไรนั้น
ค่ะ
ตอนนั้นพูดทุกอย่างนี่จ้ะ
ไม่ขมจริงๆคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยอยากจะรู้ว่าเราอยากจะได้ถ้าเกิดว่าอยากจะเลือกซื้อเลือกหาไผ่ตามท้องตลาดมีขาย
ไม่ขม อ่า
ใช่ไหมคะเราจะเลือกยังไงคะว่าไผ่กอนี้เนี่ยตรงไหนเอาไปขายได้หน่อไม้ขายได้ใช้ได้แล้ว
โอ้ หน่อที่ นี่ก็มวยพวกที่ขายดีที่สุดก็หน่ออย่างนี้อ่ะ
หน่ออย่างนี้เลย
หน่ออย่างนี้
ค่ะ นี่คือขายได้แล้ว
ประมาณ8 นิ้ว6 นิ้ว8 นิ้ว
เท่าต้องทิ้งเขาไว้กี่เดือนคะหน่อถึงจะได้หน่อขนาดนี้
ยาวความสูง ไอ้ นี่เมื่อโผล่เราเห็นว่ามันโผล่ขึ้นมาเหนือพื้นดินแล้วประมาณ1
ค่ะ
นิ้ว
1 นิ้วก็คือ
ประมาณ5 วัน
5 วัน
ตัดได้
ตัดได้แล้วขายได้แล้วคุณผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะได้ในส่วนของ
แล้ว
หน่อไม้ก็ดีก็คือมาหาซื้อที่บ้านคุณลุงพงษ์ได้ที่ตลาดชะอวดได้
ได้ ได้
หรือว่าเขาบอกว่าใครบอกว่าอยากจะสนใจอยากจะได้พันธุ์ไผ่กิมซุงเนี่ยไปปลูกที่บ้านบ้างล่ะติดต่อลุงพงษ์ได้ไหมลุงพงษ์ทำ
ติดต่อได้เลย
ขยายพันธุ์ด้วยใช่ไหม
ขยายพันธุ์ด้วย
ติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ก็ ทางเบอร์โทรศัพท์
โทรเลยดีกว่า ค่ะ ค่ะ
084-185-8356 ลุงพงษ์วงปลาย
ลุงพงษ์วงพลาย
ตำบลท่าสมิท
นะคะติดต่อได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะคะใครสนใจบอกว่าต้นไผ่กิมซุงเนี่ยรสชาติอร่อยเนื้อแน่นเนื้อไม้หนาเป็นพิเศษที่สำคัญก็คือไม่ขมด้วยส่วนของหน่อไม้นะคะติดต่อลุงพงษ์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ขอบคุณลุงพงษ์มากๆค่ะ
ใช่ จ้า
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณน้องเพลงด้วยนะคะตำบลท่าเสม็ดอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชก็มี
อืม
สิ่งดีๆมากมายหน่อไม้
ครับ ชาววัดนี่ก็เป็น
หน่อไผ่ค่ะ
อยู่ในโครงการลุ่มน้ำปะนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังด้วยนะครับก็ทำให้การเกษตรค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะเป็นผลสืบเนื่องจากการ
ค่ะ
จัดน้ำจืดกับน้ำเค็มนะครับ
ค่ะ นะคะพี่น้องเกษตรกรก็มีรายได้กันเกิดขึ้นนะคะ
อือฮึ
ไผ่กิมสุงเรื่องนะคะก็เหมือนที่น้อง
ชื่อพลอนะ
ค่ะ <laughs> รสชาติอร่อยนะคะไม่ขมค่ะจริงๆเราก็เป็นคนชอบทานหน่อไม้เหมือนกันต้มกับกระดูกหมูอะไรแบบนี้อร่อยนะคะแล้วก็
<laughs> ครับ อือฮึ ครับ
เหมือนมันก็ง่ายนะพี่บ่าวเพราะปกติถ้าเมื่อที่กิ๊บบอกไปก็คือเราต้องเอามาต้มน้ำก่อนเทน้ำทิ้งแล้วก็เอาหน่อไม้มาทำเป็นกับปรับปรุงอาหารแต่ว่าถ้า
ใช่ อือฮึ ครับ
หน่อไม้นี่ไม่ต้องต้มก็คือกินได้เลยนะคะ
ครับ ครับกิบทำกับข้าวเป็นด้วยเลยครับ
<laughs> ต้มเป็นอย่างเดียวพี่ว่า
<laughs>
ไปดูกันอีกหนึ่งข่าวค่ะมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะก็จัดงานสัปดาห์พันธกิจสัมพันธ์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์กับภาคการผลิตและก็อุตสาหกรรมค่ะเพื่อนำความรู้จากการวิจัยเนี่ยไปช่วยพัฒนาภาคอุตสาหกรรมและก็การผลิตค่ะ
ครับ อือฮึ ครับนี่โดยท่านผู้ว่าปิยศักดิ์ หินเมืองเก่านะครับก็ให้เกียรติไปเป็นประธานเปิดการเสวนาในครั้งนี้นะครับในการช่วยกันระดมความคิดนะครับในการเชื่อมโยงผู้นานของมหาวิทยาลัยสู่ภาคอุตสาหกรรมและการพัฒนาจังหวัดนะครับนี่ก็จัดกันที่อาคารบริหารมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นั่นเองนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่ให้ทุกฝ่ายนะครับได้มีโอกาสมาพูดคุยเพื่อจะนำเอาประโยชน์นะครับให้กับผู้ประกอบการภาคอุตสาหกรรมภาคการผลิตในระดับจังหวัดและก็เชื่อมโยงไปถึงระดับประเทศนะครับซึ่งปัจจุบันนั้นแน่นอนประเทศไทยเรานั้นก็มีผู้ที่มีความรู้นะครับแต่ก็องค์ความรู้นั้นอยู่จำนวนมากนะครับแต่การนำองค์ความรู้ไปใช้นั้นก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะครับขณะที่บ้านเมืองนั้นมีปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขนะครับโดยเฉพาะปัญหาผลผลิตราคาตกต่ำนะครับปริมาณการผลิตต่อรายก็ต่ำนี่ก็ส่งผลต่อศักยภาพการแข่งขันในตลาดโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะในขณะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะก็มีศักยภาพในทุกด้านทางดังนั้นนะคะควรหาวิธีการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดโลกประกอบกับในปี 2558 ค่ะประเทศไทยจะเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนจึงจำเป็นต้องเตรียมแผนพร้อมนะคะสำหรับดังนั้นค่ะก็ให้นำองค์ความรู้นะคะไปช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศทั้งในการจะทำแผนระยะสั้นและก็ระยะยาวนะคะทางอธิการบดีมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ก็กล่าวว่าทางมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และก็ภาคีเครือข่ายอุดมศึกษาเนี่ยพร้อมสร้างสรรค์ผลงานวิจัยที่เป็นประโยชน์แก่สังคมค่ะโดยมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จะเน้นใน3เรื่องหลักได้แก่
ครับ
การผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆแล้วก็สร้างสรรค์สังคมให้แข็งแรงนะคะ
ครับนี่ก็เขาก็จัดงานสัปดาห์นะครับพันธกิจสัมพันธ์มหาวิทยาลัยกับภาคการผลิตและอุตสาหกรรมนะครับในกิจกรรมก็จะมีไปถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2557 นี้นะครับโดยในงานนั้นก็จะมีการบรรยายทางวิชาการนะครับเรื่องของการนำความรู้ในมหาวิทยาลัยไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาจังหวัดนะครับมีการเสวนาเรื่องการวิจัยในมหาวิทยาลัยที่ภาคอุตสาหกรรมต้องการนะครับและก็เรื่องจากหิ้งสว่างอย่างไรนะครับน่าสนใจนะครับที่จะไม่ให้ตกหล่นกลางทางนะครับนี่ก็มีวิทยากรจากภาค อุตสาหกรรมนะครับจากสภาอุตสาหกรรมภาคใต้นะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผู้ประกอบมายังปาราเลยก็จากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับก็ถือว่ามีประโยชน์กับพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชทีเดียวนะครับ
ค่ะผลงานวิจัยต่างๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเอามาใช้เป็นประโยชน์ก็คือจะได้มารวมกันพัฒนานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ภาคการผลิตอันนี้พอไปสู่เวทีประชาคมอาเซียนเราต้องแข่งขันกันหลายประเทศแล้วก็ถ้ามีการเปิดการค้าเสรีเหมือนที่นำเสนอข่าวก็คือที่ทางหอการค้าให้ความรู้ถ้าเปิดการค้าเสรีกับจีนเนี่ยการผลิต
อือฮึ ใช่นะครับ อือฮึ ครับ อือฮึ อือฮึ
คุณภาพของสินค้าเราจะต้องทำให้เหนือกว่าประเทศอื่นๆไม่ใช่เทียบเท่ากับประเทศอื่นๆต้องทำให้เหนือกว่านะคะ
ครับ ครับ อือฮึครับหลายคนอาจจะถึงว่าทำไมประเทศจีนมีสินค้าราคาถูกคุณภาพไม่ดีนะครับจริงๆแล้วเขาบอกว่ามีไล่เกรดไล่ราคานะครับอยู่ที่ว่าความต้องการของลูกค้าก็จีนนี่สามารถผลิตได้ทุกอย่างและก็สามารถก๊อปปี้ได้ทุกอย่างเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นประเทศที่ถือว่านะครับฉลาดมากนะครับ
ค่ะ ผลิตได้ <laughs> ค่ะ ค่ะกิ๊บเคยไปค่ะเขาบอกว่าของแท้ไม่ค่อยมีก็คือมีแต่ก๊อปอย่างเดียวก๊อปทุกอย่างก๊อปเกรด
อืม
A หรือว่าก๊อปแบบไหนคือมีเหมือนแบบบอกก็คือลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเอาแบบไหนนะคะคือเขาเป็นประเทศมหาอำนาจอาจจะมีประชากรเยอะ
ครับ อืม ใช่ ครับ
แล้วก็มีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆที่สามารถที่จะทำเลียนแบบได้และตอนนี้มีการพัฒนาคุณภาพขึ้นอย่างเรื่อยๆนะคะค่ะ
อือฮึ ครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าหลายๆอย่างนะครับของประเทศจีนนี่ก็ก้าวล้ำนำหน้าไประดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงที่ตอนนี้นะครับก็จีนถือว่าล้ำหน้ามากที่สุดในโลกนะครับสามารถที่จะเดินตลาดตัวนี้ไปสู่ยุโรปไปสู่นะครับ
อ่า
ทวีปอื่นเพื่อจะขายรถไฟความเร็วสูงนะครับเขาพัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับนี่ก็ส่วนหนึ่งที่จีนเขาพัฒนาตัวเองยอมรับตัวเองขึ้นมานะครับไป
อืม
อาจจะเป็นมหาอำนาจนะครับแทนอเมริกาต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะเราต้องตื่นตัวกันแล้วต้องเตรียมความพร้อมกันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะไปดูอีกหนึ่งข่าวค่ะนี่ทางเจ้าอาวาสวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารก็เตือนสติน้องๆวัยรุ่นนะคะถ้าเกิดว่าใครเข้าไปที่วัดพระธาตุเนี่ยเขาจะมีกระดูกปลาวาฬค่ะพี่บ่าว
อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ
กว่า100 ปีเลยทีเดียวแล้วตอนนี้ก็มีการเข้าไปขีดเขียนข้อความต่างๆบอกรักกันบ้างอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็เตือนค่ะให้ทุกคนเนี่ยมีสติแล้วก็หยุดการกระทำแล้วก็อย่ากระทำล้อเลียนแบบกันนะคะ
อืม ครับ ครับพวกจิตรกรรมฝ้าผนังต่างไล่นะครับ <laughs> ในการควรจะนะครับดูสถานที่นะครับดูความเหมาะสมด้วยนะครับเพราะบางทีข้องที่ข้อรักษาไว้ลูกหลานเด็กรุ่นหลังได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้นะครับเรื่องราวของประวัติศาสตร์และก็พอโครงปลาวาฬนะครับที่มีอายุเก่าแก่นะครับที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ชมและศึกษาไปในวัดพระธาตุนี้ก็ตั้งมานานแล้วนะครับกระดูกปลาวาฬนี้ก็มีความยาวถึง15 เมตรครึ่งทีเดียวนะครับวางไว้ในวิหารคดนะครับบริเวณที่มีพระพุทธรูปปั้นที่เรียงรายอยู่รอบองค์บรมธาตุเจดีย์นะครับเรียกว่าพระไร่นะครับโดยบงโครงกระดูกของปลาวาฬนะครับมีพวกมือบนนะครับก็มีการเขียนข้อความต่างๆนะครับต่างง่ายผ่อนมาง่าย
ค่ะ
ในเขียนเรื่องราวระบายความรักกันมั่งได้มั่งนะครับเบอร์ใช้เบอร์โทรกันมั่งนะครับนี่ก็ไล่เรื่องได้ข้อความนะครับก็มีทางปากกาเมจิกมีทางปากกาลบคำพิษนะครับปากกาลูกลื่นนะครับนี่นักท่องเที่ยวก็เห็นแล้วก็ค่อนข้างที่รู้พอสมควรนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับนักท่องเที่ยวชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีวัย36 ปีนะครับที่เดินทางมาสมัสการพระบรมธาตุเจดีย์นะครับในการเข้าชมศึกษาโครงกระดูกปลาวาฬก็บอกว่านะครับตัวเองและครอบครัวนั้นก็มากราบไหว้พระบรมธาตุเจดีย์ที่วัดพระธาตุเป็นประจำนะครับโดยเฉพาะช่วงของเทศกาลสำคัญนะครับทุกครั้งก็จะเดินชมวัตถุโบราณต่างๆนะครับโดยเฉพาะโครงกระดูกปลาวาฬซึ่งที่พอเป็นนะครับรู้สึกเนี่ยอาณาใจเลยก็เศร้าใจมากทีเดียวครับกับข้อความต่างๆที่ได้ทำลายนะครับสิ่งที่มีคุณค่าทางนะครับโบราณโดยเฉพาะสิ่งที่จะให้พี่น้องประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้นะครับครับ
ค่ะนะคะก็ฝากเตือนกันไว้นะคะสำหรับผู้ที่เข้าไปกระทำสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ผิดแบบนี้นะคะควรจะอนุรักษ์รักษากันเอาไว้ทางเจ้าอาวาสวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะท่านเจ้าคุณก็บอกว่าข้อนะคะว่าห้ามเด็ดขาดเลยนะคะที่จะเข้าไปทำลายสิ่งที่โบราณวัตถุโบราณสถานในบริเวณพื้นที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารค่ะ
ครับ อือฮึ อือฮึ ครับใครที่ไปคิดไปเขียนก็ระวังนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะมาลงโทษท่านได้นะครับอาจมืออาจจะยิกจะอาจจะหักก็ได้นะครับใครที่เขียนบอกรักงานอาจจะเอาหักไปตลอดชีวิตก็ได้นะครับคลิป
มีจริง <laughs> ค่ะ ค่ะฝากกันมาด้วยค่ะเดี๋ยวฝากประชาสัมพันธ์งานกันค่ะสำหรับการแข่งขันไทยคัพมหกรรมกีฬาท้องถิ่นแห่งประเทศไทยครั้งที่
ครับ
13 นะคะแล้วก็มีมหกรรมอาหารนะคะรสชาติอร่อยที่บริเวณราชพฤกษ์ในพลาซ่านะคะมีจนถึงวันที่ 21 ตุลาคมก็สามารถที่จะไปร่วมเชียร์นะคะการแข่งขันกีฬาแล้วก็ร่วมชิมอาหารที่อร่อยอร่อยได้กันที่ร้านราชพฤกษ์ในพลาซ่าค่ะช่วงหน้าค่ะเช็ค
ครับ วันเสาร์นี้ด้วยครับมันคลิปครับวันเสาร์นี้อย่าลืมนะครับพลาดไม่ได้กับมากรรมคอนเสิร์ตเดินหน้าประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
รวมใจปฏิรูปนะครับกับฟรีคอนเสิร์ตที่ส่วนที่ธรรมโชกราชนะครับชวนของเราก็จะไปบันทึกเทปนะครับแล้วเพื่อไปโอกาสนะครับแล้วกับเวทีไทยเขาจะถ่ายทอดสดให้ชมตรงนั้นเลยนะครับมีนัก
ค่ะ
ศิลปินจากขายต่างๆนี่มาขับครั้งทีเดียวนะครับ
ค่ะนะคะช่วงหน้าค่ะรายการเช็คอินสุขภาพเตรียมความพร้อมกันแล้วนะคะสำหรับข้อมูลเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชนนะคะจะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามรายการต่อไปค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วน้องกิ๊ฟพี่บ้าพร้อมด้วยทีมงาน
พลาดไม่ได้
NBT ทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ